สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราเจ้าหน้าที่จากศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่สองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จะมาสอนนะครับวิธีการติดตั้งอุปกรณ์เบื้องต้น และวิธีการใช้งานอุปกรณ์ที่ได้มากับรถพยาบาลคันใหม่ ที่ได้รับแจกจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยอุปกรณ์ในรถเนี่ยมีอะไรบ้าง และอุปกรณ์ชิ้นไหนใช้งานยังไง ติดตั้งยังไงครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าในรถเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็เปิดประตูท้ายออกมาทั้งสองด้านนะครับ อย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีแผ่นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นการตัว stretcher ที่จะลงนะครับ เราก็ต้องมายกตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเดยล็อกอยู่เนาะ ยกขึ้น มันค่อนข้างจะ แน่นนิดนึงครับ ยกดันไปแล้วก็เอาลงมานะครับ หลังจากนั้นครับเรา stretcher เราจะดึงลงเราจะโยกคันแดงนะครับ โยกคันโยกสีแดงตัวนี้นะครับ เปิดแล้วก็ดึงมันออกมานะครับ stretcher นะครับ อ่ะใน stretcher นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการตกข้างนะครับ สาย belt รัดนะครับ วิธีการเอาการตกข้างนะครับ บีบตัวสีแดงนี้นะครับ แล้วก็โยกมาด้านหลังนะครับ ทั้งสองข้าง ส่วนสาย belt ก็จะมีตัว เปิดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะมีสายรัดตรงช่วงหัวไหล่สองเส้นนะครับ รัดบริเวณหน้าอกแล้วก็รัดช่วง ขาท่อนล่างครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ สำหรับการปรับเท้ายกขึ้นนะครับ ก็มาดูด้านล่างนะครับ มันจะมีตัวคันบีบสีแดง เราบีบคันบีบสีแดงนะครับ เพื่อยก ตัวเท้านี้ขึ้น เนาะ ก็จะเอาความสูงเท่าไหร่เราก็ปรับเอานะครับ แล้วก็มาดูกันข้างหน้านะครับ จะยกหัวสูงเหมือนเดิมครับ มีคันบีบตัวสีแดงนะครับ บีบเข้าไปครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลย ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ รถนะครับ มันสูงเราสามารถปรับให้มันต่ำมาในอีกระดับหนึ่งได้นะครับ โดยการ บีบ คันสีแดงตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยให้มันมา อยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็มาบีบท้ายนะครับ ตรงบริเวณที่ เท้าตรงนี้นะครับ บีบยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ปล่อย ก็อยู่ในระดับประมาณช่วงหัวเข่านะครับ เพื่อที่ให้คนเจ็บขึ้นนั่งได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ยกขึ้นอีกทีนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วยยกขึ้นพร้อมกัน ยกขึ้นนะครับ เราต้องยกสองคนนะครับ หัวท้าย แค่นี้เองสำหรับ stretcher นะครับ ก็ใช้งาน ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับ ถ้าเป็นทางลาดทางชันเราก็จะมีที่ล็อกนะครับ เราเหยียบลงไปเลยเพื่อล็อกเท้า รถก็จะไม่มีการเคลื่อน นะครับ เราจะใช้เอาขึ้นรถก็กดนะครับ วิธีการเอาขึ้นรถนะครับ เราก็จะดันขึ้นนะครับ โดยให้สองล้อหน้า ไป นะครับ บีบหัวก่อน จากนั้นเราค่อยมาบีบเท้านะครับ
บีบหัวคันโยกสีอะไรครับ ฝั่งไหนเอ่ย
จะเป็นตัวสีน้ำเงินครับ จะเห็นได้ชัดว่าจะมีรูปตัวศีรษะอยู่นะครับ เราจะบีบ ตัวศีรษะก่อนแล้วก็บีบเท้า ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมันจะล็อกเองนะครับ ก็ปิด stretcher ตัวท้ายนี่ครับ แล้วก็สับคันมันลงมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับ stretcher ครับ ต่อไปนะครับบอร์ดนะครับ ในการใช้ เราจะมีบอร์ดอยู่ใต้ stretcher อีกทีนึงนะครับ เราก็จะนำบอร์ดมา เพื่อนำมาใช้งานครับ ตัวนี้บอร์ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้บอร์ดก็จะอยู่ในการสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ไปครับเป็น stair chair นะครับ เป็นเก้าอี้เคลื่อนย้ายแบบ ฉุกเฉินนะครับ ก็จะกด ออกมาแล้วก็ยกมาได้นะครับ วิธีการใช้งานมันนะครับ เราก็ ยกมากางออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยกเราก็ดันลงไปให้มันมีเดือยล็อกทั้งสองข้างนะครับ ทีนี้มันจะมีสาย belt มาล็อกบริเวณเอวนะครับ แล้วก็บริเวณขาตัวนี้เนาะ ส่วนตัว มือจับยกข้างหน้าเราก็จะบีบ ทั้งสองข้างลงนะครับ ยก ด้านหลังก็จะมี ยกมันขึ้นมา แบบนี้นะครับเราก็คนเจ็บขึ้นเรียบร้อยเราก็ ทำการเคลื่อนย้ายลงจากที่สูงจากบนบ้านครับ ชั้นสองลงมา ชั้นล่างนะครับ โดยพื้นที่มันเป็นบริเวณแคบแล้วก็ไม่สามารถนำ stretcher ขึ้นไปได้อะไรอย่างนี้นะครับ วิธีการพับเก็บก็เหมือนเดิมครับ พับปุ๊บมันจะมีเดือยด้านหลังเนี่ยครับ ตัวนี้เนาะเรายกขึ้นมา ดึงข้างหน้าพับเข้าเก็บ ก็ยกเก็บเรียบร้อยครับ